มาแล้วก็อดซิลลา
อ้าว
มีอีกตัวเว้ย
เฮ้ย ผิดเรื่องป่ะเนี่ย
ออกมาอีกล็อตนี่แหละก็อดซิลลา
มาเป็นล็อตแล้วเว้ย
ไม่อ่อนล้า ฮะลุกไล่
ฮันแน่
บอกให้รู้ละ ดุกว่าตะเคร้าย
อุปะ
ออกมาพ่นไฟฟูฟู
ก็ซิล่าพ่นไฟแล้วเฮ้ย
อ้าวแล้วก็อดซิลล่าเฮียอะไรพ่นน้ำล่ะ
โอ้โห
อ้าวกูไม่รู้ไม่เคยดู
เออ ก็อดซิลล่าพ่นไฟถูกต้องแล้ว
เอ้ยนี่นี่
โอ้โห แม่
จะกินไม่ให้เหลือขี้
ห้า
คนสีมงคล
เฮ้ย
อุปะ
เดี๋ยวเลือดหล่นละลิ้นล่วง
จะกินคนไหนนะ
มึงจะแดกขี้เขาเลยเหรอ
กินไม่ให้เหลือขี้
โอ้โห
คนสีมงคลละ
ลายว่ะ
ให้เลือดไหลหล่นฮะลิ้นล่วง
โอ้
มาให้ต้มยำจะกินเขาอีกเหรอ
โอ้
คิดใหม่คิดใหม่
เดี๋ยวจะเอ่ยคำแล้วก็ไปหม่ำแม่ครัว เดี๋ยวได้ฮะละมนัวฮะละกำน
โอ้ไอ้นีี่ แหมไอ้ตัวนี้กินมั่วเลยเว้ย
ช่วยมาช่วยมาช่วย
โอ้ยก๊อต พี่ก๊อต
คนอื่นหล่อแล่ ผมไม่กินแม่กำไร
อ้าว
เพราะแม่ฮะละคนให้ฮะละคนหา
อ๋อดีมากเลย
คนนี้สุดตาน
เออ
ปล่อยผ่านปันทิตา
เออ ปั่น
ถ้าคนนี้ถ้าผมไม่ซาถ้าผมไม่สู้
โอ้ แม่
ลองดี
ร้องดีมีสาระมา
ลองดีกินดี
ช่วยกันช่วยกัน
แม่ไม่อาจจะไม่กินเจ้าภาพ
แหวกว่ายขวางคลองพี่น้องโอเค แหวกว่ายขวางคลองพี่น้องโอเค มาทั้งตะเข้ตะโขง
โอ้
ตะโขงใช่ไหมพี่ หรือผีโพลง
นึกแล้วมาลงกูต้องเป็นผีโพงแน่ๆนะ ไม่ได้ฮัลบะคองฮัลบะคู
ปะ
ไม่ต้องเดา
ค่ะ
หม่ำเท้าหัวดง
เอาแล้ว
อ้าว
แหมมึงไอ้ตัวนี้มันร้ายจริงๆมันตะกะตะกรามหิวมาจากไหนวะเนี่ย
เออไอ้นี่กินมั่วเลยเว้ย
ไม่ต้องเดาเดี๋ยวหม่ำเช้าหัวดง ให้ตายโหงตายหา
เฮ้ยไม่ค่อยดีแล้วนะ
อะไรของมึงวะเนี่ย
ออก
ยิ่งร้องยิ่งลายนะมึง
ไม่ต้องเดา ไม่กินชาวหัวดง
อ๋อ
ถ้ากินเดี๋ยวตายโหงตายหา
อ๋อ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
คนหัวดงคืนนี้ใจดีจริงหนา
ดีหมดถ้าคุณป้า
แล้วคุณปู
แม
จะร้องอัน่นี้พอดีเลยกูเนี่ย แย่งจะได้อะ
โอ้ร้ายจริง
ร้องให้ลงด้วยเอาให้ลงด้วย
ฮะ
เออ
กินหมดทั้งคุณป้าและคุณปู่ ถ้าได้กินของฟิน ได้ยินถึงฟ้า อยากกินปลาดุกฟู
ร้ายว่ะ
ปลาดุกฟู
ปลาดุกฟูแล้วด้วย